สำหรับในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงม้าสาวตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามานั่นก็คือ Mihono Bourbon Valentine หรือว่าบงช็อกนั่นเอง โดยที่ว่าบงช็อกนั้นก็จะเป็นม้าที่ถูกเรียกว่าเป็นหนึ่งในสามกษัตริย์ที่มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก คือมันเป็นแบบนี้ครับ ตัวบงช็อกเองนั้นเนี่ยก็จะมีสกิลที่เป็นจุดเด่นหลักๆเลยนั่นก็คือ Front Runner Savvy Concentration แล้วก็ Groundwork นั่นเองครับดังนั้นแล้วการที่มีทั้ง Savvy แล้วก็ Concentration นั้นเนี่ยเราเพียงแค่หาอีกหนึ่งสกิลเพื่อให้มันครบสามสกิล Groundwork มันก็ทำงานแล้วนั่นเองครับ อีกทั้งสกิลไม้ตายของบ้งนั้นนะครับผมก็จะทำงานก็ต่อเมื่อเข้าโค้งในตอนช่วงกลางเกม โดยที่เราจะต้องโดนประกบจากม้าตัวอื่นๆ ซึ่งด้วยเงื่อนไขแบบนี้นั่นเองทำให้ท่าไม้ตายของบ้งช็อกนั้น มักจะติดหลังจากหลุดช่วงต้นเกมมาได้เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองครับ เรียกว่าเข้ากลางเกมปุ๊บก็ติดเลยทันทีนั่นเองนอกจากนี้ยังเสริมไปด้วยสกิล Escape Artist ที่จะช่วยเร่งความเร็วให้เราหากเราอยู่แถวหน้าตอนกลางเกมได้อีก ดังนั้นแล้วจึงสามารถพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าบงช็อกนั้นเนี่ยเป็นม้าสาย front ที่มีความแข็งแกร่งเอามากๆ จากการแย่งตำแหน่งในตอนช่วงต้นเกมนั่นเอง อีกทั้งตัวบงช็อกนั้นยังมาพร้อมกับโบนัสสามค่านั่นก็คือ Speed Stamina แล้วก็ Power อย่างละสิบเปอร์นั่นเองครับ จึงทำให้ปั้นค่าที่จำเป็นได้ง่าย และด้วยความสามารถทั้งหมดทั้งมวลนี้ มันก็เลยทำให้บงช็อกตัวนี้เป็นม้าที่แข็งแกร่งเอามากๆในยุคที่มันออกมานั่นเอง แล้วก็เพราะว่าท่าไม้ตายที่มี mechanic ในการทำงานแบบนั้น จึงทำให้บงช็อกนั้นได้รับความนิยมในการทำไปทำเป็นตัวสืบทอดของสาย front อีกด้วย เพราะสกิลนี้เนี่ยจะสามารถใช้ร่วมกับ Groundwork ก็ได้ หรือถ้าหากม้าของคุณไม่มี Groundwork สกิลนี้ก็จะช่วยได้เป็นอย่างดีเลยครับผม เพราะแบบนี้จึงได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง เนื่องจากว่าตัวบ้งช็อกนั้นเนี่ยจะเอาไปแข่งเองก็ดี หรือว่าจะเอาไปสืบทอดก็แจ่มเช่นเดียวกันครับแต่ว่าความจริงมันโหดร้ายครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามองดูดีๆแล้ว เราก็จะเห็นได้เลยว่าบ้งช็อกนั้นเนี่ยมีความสามารถในตอนช่วงต้นเกมและกลางเกมที่สูงเอามากๆ อีกทั้งยังช่วยม้าสาย front ตัวอื่นได้เป็นอย่างดี แต่นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวบ้องช็อกนั้นมีสกิลที่ครบ และม้า front ตัวอื่นๆ ยังคงไม่มีสกิลในตอนช่วงต้น หรือว่าช่วงกลางมากเท่านี้นั่นเองครับ ซึ่งในอนาคตอีกไม่นานนั้น การ์ดที่ให้สกิลของม้า front ทั้งตอนช่วงต้น และก็ตอนช่วงกลางเกมเนี่ยก็จะเริ่มทยอยๆออกมากันแล้ว และนี่ก็คือความจริงอันโหดร้ายนั่นเองครับเพราะหลังจากที่ม้า front ตัวอื่นๆมีสกิลช่วงต้นเกมเยอะแล้ว ดังนั้นผู้เล่นจะไปมองหาสกิลที่ทำงานกลางเกมและท้ายเกมแทนนั่นเองครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าสกิลไม้ตายของบงช็อกนั้นจะติดกลางเกมใช่ไหมครับ แต่อย่างที่ผมได้อธิบายไป โดยส่วนใหญ่แล้วสกิลนี้มักจะติดหลังจากหลุดช่วงต้นเกมไปได้ไม่นานครับ จึงทำให้ผลหมดไวไป ทำให้ในช่วงหลังๆ สกิลสืบทอดช่วงกลางเกมแรงๆอย่างของ Smart Faruko จึงกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้ง และนอกจากนี้ก็ยังคงมีสกิลของคิตาซันที่เน้นในการชิงตำแหน่งในตอนช่วงท้ายเกมนะครับ โดยสองสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลดูโอในช่วงหลังๆมากกว่าสกิลของบงช็อก เพราะแน่นอนว่าม้า front นั้นเนี่ยตัวสืบทอดจะถูกจองสล็อตโดยเซอุนอยู่แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นจึงทำให้เหลือแค่หนึ่งสล็อตเท่านั้นเอง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไปเลือกฟารุโกะไม่ก็คิตาซันกันซะมากกว่า จึงทำให้บงช็อกนั้นเนี่ยกลายเป็นตัวเสริมไปนั่นเอง ไม่ได้เป็นตัวเลือกหลักอีกต่อไป ซึ่งนี่ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าน้องไม่ดีน้องไม่เก่งนะครับ น้องมีความสามารถที่สูง สมก็เป็นหนึ่งในสาม meta ครับ เพียงแต่ว่าน้องนั้นเนี่ยจะกลายเป็นตัวเลือกในตอนช่วงหลังๆ เมื่อเทียบกับฟารุโกะที่ออกมาก่อนหน้า และคิตาซันที่จะออกตามมาในไม่ช้า ดังนั้นแล้วจึงเป็นหน้าที่ของคุณครับ ว่าจะทำการเลือกน้องหรือว่าไม่เลือกออกมา พอถึงแม้ว่าน้องจะเป็นตัวเลือกรอง แต่ว่าน้องก็มีความแข็งแกร่งพอที่จะใช้งานในช่วงนี้ สิทธิ์อยู่ที่พวกคุณเลยครับ ถ้าชอบน้องก็กด หากคิดว่าถ้าอย่างนั้นไปรอคิตะเอาก็ได้ ก็ไม่ผิดเช่นกัน สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่เราเลือกนั่นเองครับ Mihono Bourbon นั้นอาจจะไม่ได้เป็นดาวค้างฟ้าในแง่ของการสืบทอดอย่างเซอุน และก็ไม่ได้เป็น top meta ยาวนานมากนัก แต่ว่าน้องนั้นก็ทำหน้าที่ได้ดีในตอนช่วงที่น้องออกมา ถ้าคุณเลือกที่จะกดน้องออกมานั้น ก็ขอยืนยันครับ ว่าน้องไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอน ดังนั้นแล้วข้อมูลต่างๆในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นแค่การบอกสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับน้องในอนาคตเท่านั้นเอง แต่นั่นก็ยังเป็นเรื่องที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นในตอนนี้ครับ แต่มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน สิ่งที่ทำได้นั่นก็คือ เราสามารถทำให้น้องไปอยู่ในชุดสืบทอดในรุ่นก่อนหน้า ของตัวที่จะนำมาทำตัวสืบ ไม่ว่าจะเป็นอย่างสมาร์ทฟารุโกะหรือว่าคิตาซัน หรือว่าม้าสาย front ที่มีสกิลแรงๆที่จะตามมาในอนาคต และให้ท่าไม้ตายของน้องหลุดเข้ามาพร้อมกับตัวสืบหลัก แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ แม้ว่าจะไม่ได้ช่วยได้เยอะเหมือนในตอนช่วงแรกๆ แต่การที่มีไว้มันก็ย่อมดีกว่านั่นเอง ก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะทำให้คนคิดที่จะกดน้องออกมาสบายใจขึ้นนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลของ Mihono Bourbon Valentine หรือว่าบงช็อกนั่นเอง ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ